ใครสวยที่สุดในบ้าน
ชาวาจิกูปอน
ชบาเหรอ
ตาปิดา
ได้ อันนี้คืออะไรเนี่ยที่นั่งอยู่
ชาวาที่นั่น
ที่
อะไรที่นั่น
อะไรที่นั่งสระอะไร
อะไร ชาวา น้ำนั่นได้
อื ม
ชาวาน้ำเหมือนตอนเนี่ย
ของใครสระว่ายน้ำของใคร
ก่อนกาบาหะ
โอเค
ป๊าป๊านั้นบาดาหาย
เพราะอะไร
ป๊าป๊าตัด
อืม
อย่าป๊าป๊าหาเนาะ
เงียบมากเนอะ
อย่าป๊าป๊าหาเนาะ
โอ้พอดีตัวเลย ว่ายน้ำได้พอดีเลย
อ่า มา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 มุม พี่อินไปไหน
ใครนะ
พี่อินไปไหน
อยู่บ้าน
พี่อิน
อยู่บ้าน
ไม่ใช่ไปไหน
เมษาไปโรงเรียน
จ้าจ๋าไปไหน
ย่าจ๋าไปเก็บไข่ไงลูก
ยายยืนไปไหน
ย่าเริงย่าเริงป๊าป๊าไม่รู้หรอก
ป๊าบ้าอยู่เลย
ใช่ย่าเริงป๊าป๊าไม่รู้หรอก อบ ไปไหนจะไปไหน มาว่ายน้ำเหรอ